สบายดีเด้อพี่น้องสิพากันไปมุกดาหารเด้ออันนี้ก็คือน้องสาว
จ้า
น้องสาวสาวอันแม่ดอนเด้อนี่นะ
นี่ก็คือแม่ยาย
ขายอยู่คน
แม่ยายแม่ยาย
น้องเคยแล้วก็เท่าเบิ้ลสบายดีแน่
สบายดีแน่พ่อเพื่อน
สบายดีเลย
สบายดีแน่
จ้าสบายดี
น้องเคยแม่เอ๊ะเพิ่นมาเรียนสิพากันเดินทางเลยเด้อพี่น้องเด้อไป นี่กะ นางน้อย เตรียมตัวไปพี่น้อง มีแต่ผู้สวยๆทางนั้นวันนี้เพราะวันสวยวันงามของแม่หมอนนะวันเกิดแม่หมอนต้องแต่งตัวให้สวยหน่อย ไปไปพี่น้อง ไปไปไปพี่น้อง
ไปไป
ไปน้ำกัน <laughs> มีแต่ผู้สวยๆงามๆมันนี่ลูกข่อยก็งามน้องสาวข่อยก็งาม เพิ่นโทรมาเมื่อคืนเพิ่นว่า แม่หมอนก็บอกว่ากูสิไปอันมุกได้มื้ออื่นนี่เฮ้ยบ่ได้บ่ได้ข่อยไปนำเพิ่นว่า <laughs> ข่อยไปนำได้เอ้ยว่าเฮาสิไปนำเฮาก็อยากไปหลินเพิ่นว่าไปหาหลานเพิ่นว่า ไปหลินน้ำหลานเพิ่นไปหานางมน เอาไปก็ไปติว่ะวันเกิดเอ้ยเด้อว่ะ ไปเป่าเค้กว่ะ ไป ได้พากันไป นี่แหละทางออกจากเพื่อน บ้านแม่มอน ไปเที่ยวกันเด้อติ๊กเอ้ยไปเที่ยวกันเด้อ เพิ่นป่วยเด้อพี่น้อง นางติ๊ก น้องเคยข่อยก็เมื่อแล้ว มาส่งเมีย บรรยากาศ นี่ บรรยากาศออกมาข้างนอก ขารถตัวพี่น้องขี่รถโดยสารไป ขี่โดยสารไปเพิ่นไปส่งให้อยู่ด่านเลยด่านลาว ขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นรถแล้ว มาหอดด่านลาวเลยเด้อพี่น้อง นี่ขึ้นรถเมล์นี่แหละหอดด่านลาวเลย บรรยากาศ ทิวทัศน์ ทางลาว ตม.ลาว ขามมุกดาหาร ขึ้นรถไปแล้วเด้อขึ้นรถไปแล้วเด้อ อันนี้ ข้ามสะพานแล้วไปแป๊บเดียวก็ฮอดบ่ไกลเด้อพี่น้อง มุกดาหารไปบ้านแม่หมอนบ่ไกลไปแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ข้ามคลองเลยนี่
ข้ามแล้วกำลังขี่รถ
กำลังขี่รถข้ามนี่ข้ามคลองเลยข้ามสะพานแล้วนี่ มันบ่ไกล26 โลจาก สะพานไปบ้านแม่หมอน
แม่กำลังขี่รถขวมเลยลูกพ่อฮอดเฮือนแล้ว
นี่ข้ามแม่น้ำโขงแล้ว นี่
บอกพ่อเด้อก็ฮอดที่แม่แล้วขี่รถขวมแล้วสิเด้อ
ข้ามโขงถ้าบ่มีแม่น้ำโขงคั่นกลางก็
แม่ยางกับป้าหมอน
เดินไปได้เลย สวรรค์มุกดาหารเห็นบ่พี่น้อง
บ๊ายบา ยให้แม่ได้เงินนะลูกเด้อ
บรรยากาศ บรรยากาศ <laughs> แม่หมอน
จะนอนอยู่เฮือนนะลูกเด้อจะไปตัวทีบเด้อคันเจ้าอยากได้รถจักรนะลูกเด้อ
เว้าผิดเว้าพลาด
บ่
น้ำของก็ลงหลายเลยได้เดี๋ยวนี้ ลงหลายแล้ว
เบาเงินน้ำปลาบับเด้อ น้ำโขง
นี่ ในบ่อนนี่กลางคืนค่ำมาเนี่ยโอ้ยคนกินมาหลินมาเที่ยวเต็มเลยนี่ แถวนี้นะ
มาเถื่อให้อันตะมนพามลิตเนาะ เดี๋ยว
เออมาหลินมากินเขาจะกินหยังเขาก็มานั่งกินแถวนี้แหละ ม่วน นี่ก็มาหอดด่านไทยเลยเด้อพี่น้อง ตมไทย บรรยากาศ ไปถ่ายอยู่ศาลาพูไปถ่ายศาลา บรรยากาศสดสวยงดงามมุกดาหาร
คนเหี่ยวนี่เนาะ
โอ้
นะเฮาไปจากรับที่ตะบก
ถานางมนมาหับพี่น้องถาเพิ่นอยู่นี่แหละ
อยากรับสิตายแล้วจ้ะวะ ขึ้นรถพุ่งแล้วมันอยากนอนแล้วนะ
นี่ก็มาตลาดพรเพชรเด้อพี่น้องตลาดพรเพชรขนมตัวใด เออ ซื้อแน่อันนี้20 บาท นางน้อยเพิ่นอยากกินขนมมื้อนี้ กล้วยทอดบ่เอาบ่
เอามัน
ฮะมีบ่มัน
เอาปนกันก็ได้เน่มัน
ได้มันนี่เอาปนกับตัวนี้บ่
ปุ่นจะซื้อ
ฮะ
ปนก็ได้บ่
แบบใด เอามันกระปุ่นจะซื้อเป็นเข่งใหญ่อะบ่
จังหวะไปหาซื้อแบบใด
น้ำมันกับนี่บ่นะ
เข่งใหญ่เอาแล้ว
เออมันกับอันนั้น
เอาปนกัน
เอาปนกัน
เอากล้วยอยู่บ่หรือว่าเอาแต่มัน
เอาแต่ มันกับอันนี้ เอาจับไหมขายให้แม่แม่จะเอาเงิน
นี่แม่มาแน่ แม่ หลายเดือน เอา นี่ได้กระเป๋า เอาเงินเรียน งานดองบ่
ซื้อยังแม่
ซื้อกระปุ้นไปซื้อกระปุ้น ซื้อกระปุ้นเฮ็ดงานวันเกิดแม่หมอน
มันหนัก
เอาคั่วโรตีเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เอาไปซื้อ เอารถตกให้
ปลาตัวใหญ่พอตัวเดียวแล้ว
ตัวอะไรก็แม่
โลละ90มันโลกว่า150 บาทเด้พี่น้อง
เดี๋ยว2 โล
เกือบ2 โลอ่ะ โตตุ้ยตุ้ยเนาะตัวอ้วนมันใส่เลย
คนละ
เลือด
แม่ค้ารับ
เออ ขายแบบไหนนี่
ก้อนละ15 บาท ถ้าเอาขยะไปกิน
อ๋อสี่ก้อน เอาสี่ก้อน
ก้อนเท่าใดแม่
ก้อน15
ก้อนละ15 บาท
ไม่เดือดไข่แสบไม่เดือดไข่
ใช่เออเครื่องในไก่อะไรนะ
ไข่ไก่ห้วยไข่
ไข่อะนะ โลเท่าไหร่นะ
อันนั้นโล200คันไข่อย่างเดียวโล
เออ
จักบาทโลนั้นบ่ได้
ไม่กล้าไปดู เอาเดียวจ้ะ
ไข่อย่างเดียวโลเท่าไหร่ ถ้าเป็นไข่
เออ ขายโลเท่าไหร่ เอา เอาโลหนึ่งค่ะ เอาเอาเอา
ได้
งามๆเนาะ
แม่น
สวย
เข้าที่ว่า
สวยอ่ะสวย
ซื้อถั่วงอกกับหมักถั่ว ไปกินกับข้าวปุ้นเลยพี่น้อง แม่ไปเช็ดข้าวปุ้น
แม่ดอนเพิ่นซื้อได้
จ้า
เอาของแม่ดอน
รวมกันไปเท่า
สี่สิบ ชิมได้ เบิ่งชิมก่อน
เอาเลย
โอ้แจ่วมันจะแซ่บจ้ะ
แล้วบอกมีชิมอีก
เดี๋ยวมาชิม
อืม
แซ่บแซ่บ เอาเลี้ยงขอเฮียบ่ล่ะ40
มันเหนียว
บาทเนาะ นะคะ จ้า ไป
พากันไปไสน้อบาดนี่
มาซื้อรองเท้า
มาซื้อเกิบ แม่ดอนเพิ่นจะซื้อเกิบเด้อพี่น้อง
โอ้ โอ้เพิ่นอยากได้เกิบ คือผู้เฒ่าอะ
เขาพูด
เอาได้เอาไปเลย
มันเกลี้ยงโพดหาแบบ
แบบนี้นี่สุภาพแบบผู้ใหญ่นี่
เออ แม่น
ตาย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 
อันขีบมันก็ต้องมาขีบ ใหญ่บ่หรือน้อยใหญ่บ่พอดีฮะ พอดีบ่
งามเด้
มันมาขีบบ่วะ คือแล้วอยู่หาบงซบบ่ นี่หาแบบคัดสู้ใส่ก็ได้เด้สุภาพ คนมักจะได้คัดสู้
กำลังเลือกเด้อพี่น้องยังบ่ฮู้ว่าสิเอาคู่ใด อื้อ
ขอต้องเข้าลองมังกร
40 40กูจังได้น้อย
เหลือก็เบอร์หน่อย
มันบ่มีเบอร์ใหญ่ ได้อยู่มันบ่มี เป็นยังมีได้นี่เนาะ เบอร์40กูจังได้มันใส่มันจะเบอร์40
ได้และบ่บัดนี้
ได้แล้วจ้ะ
อย่าล้ม เอาแม่ก็ยังแย่งอยู่ <laughs> เพิ่นอยากได้เกิบคู่นะพี่น้อง แต่ว่าเบอร์มันมีแต่เบอร์ใหญ่
อยากได้คัดสู้แต่ว่ามันต่ำมันไม่สนเลยเขาเลยบ่มัก อยากได้แบบไม่สน
อ๋อ
ซื้อเองนี่แล้ว
เพิ่นสิซื้อเสื้อเด้อพี่น้อง
ซื้อเพื่อซื้อเฮอซื้อเอง สีดำเนาะ แม่ตัวนี้
ได้แล้วบ่บัดนี้
แม่จ้า
เบอร์70ก็ได้อยู่
นี่แม่ตัวนี้
ตัวนี้50 บาทของลูกสาวบ่เอาเจ้าเอาบ่
อืม
เออ50 บาทเออ เอาไป
ได้แล้วเด้อบาทนี่
อยู่ใน 170อยู่หัน159
ซื้อเสื้อสอนในพี่น้อง ซื้อเพิ่นแน่
เรามีเสืองามไปเลย
เอา
เอาเนาะ มันหักก็เอาใส่ถุงเมียนติ
เอา
เอาเลย
เพิ่นอยากได้สุดเด้อพี่น้องนุ่งแมลง
หนูงานมันเกิดเอื้อย
อื้อหือ
ซื้อเสื้อผ้าใส่
ได้แล้วเนาะบัดนี้
ได้แล้วจ้า
อีแม่ลาคลิปได้
เอาคลิปนี้กับแม่มอนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
บาย